กรณีเหตุความรุนแรง 4 จุดในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก็ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 3 นายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับรองแม่ทัพน้อยที่ 4 ให้น้ำหนักไปที่กลุ่มภัยแทรกซ้อนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มก่อความไม่สงบครับหลังจากช่วง 2 เดือนที่ผ่านมามีการกวาดล้างยาเสพติดยึดบุหรี่หนีภาษีและจับแรงงานเถื่อนได้จำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดใช้หุ่นยนต์ยิงปืนน้ำแรงดันสูงนะครับยิงทำลายรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยที่จอดใกล้กับด่านพรมแดนไทยมาเลเซียซึ่งอยู่ติดกับสถานีตำรวจน้ำตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับจากการตรวจสอบไม่พบวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่นะครับสถานีตำรวจน้ำตากใบเป็น1ใน4จุดที่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นในอำเภอตากใบเมื่อคืนที่ผ่านมาครับซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้วางแผนมาเป็นอย่างดีและแบ่งกำลังเป็นชุดๆเพื่อเข้าโจมตีพร้อมๆกันและวางกำลังลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าซ้ำเพื่อที่จะปิดเส้นทางติดตามของเจ้าหน้าที่ครับ
แน่ๆคือคุณก่อเหตุ โดยไม่ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนก็คงจะ ไม่ชอบการกระทำแบบนี้นะแล้วก็อยู่ สงบมานานแล้วพื้นที่ตรงนี้ แล้วมาสร้างปัญหาสร้างความ ไม่มั่นใจให้ชาวบ้าน
การก่อเหตุที่อุกอาจกลางตลาดนัดตาบาตลาดค้าชายแดนไทยมาเลเซียท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนะครับแม้ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงจะให้น้ำหนักไปที่2กลุ่มหลักก็คือกลุ่มที่ไม่พอใจกระบวนการสันติภาพเพราะว่าเดือนถือศีลอดในช่วงที่ผ่านมาคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและ BRN ได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะครับแต่ประเด็นที่ให้น้ำหนักมากกว่าก็คือกลุ่มภัยแทรกซ้อนเพราะว่าในรอบ2เดือนนี้เจ้าหน้าที่ได้ยึดบุหรี่หนีภาษีได้จำนวนมากยึดยาเสพติดมูลค่าหลายร้อยล้านบาทรวมไปถึงจับแรงงานเถื่อนและนายหน้าในจังหวัดนราธิวาสได้กว่า397คนครับจึงสะท้อนถึงความสัมพันธ์ในลักษณะท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มขบวนการครับ
การตรวจพบความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงกับกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมาย อยู่แล้วในลักษณะของการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการดำเนินการโดยกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยแน่นอนก็คือ คนที่ลงมือก่อเหตุ มันก็เป็นกลุ่มกระบวนการอย่างแน่นอนเพราะว่ารูปแบบของการก่อเหตุ
รองแม่ทัพน้อยที่ 4 กล่าวว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจยึดสิ่งผิดกฎหมายในอำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลกแต่เจ้าหน้าที่จะยังคงกวาดล้างต่อไปเพื่อตัดเงินสนับสนุนกลุ่มขบวนการครับ